ปลาเพียงสองตัว ถวายด้วยรักแท้
นักบุญซีโมน
ครับ
นะครับซีโมนนี้ แปลว่าผู้ที่ฟังหรือผู้ที่ได้ยิน
อืม
ในอัครสาวกมีซีโมนสองคน คือซีโมนเปโตรก็คือนักบุญเปโตร และซีโมนผู้รักชาติ
ซีโมนเดอะซีลอต
อ่าซีลอตแปลว่าผู้ที่รักชาติ
อืม
zeal Z E A L zeal แปลว่ากระตือรือร้น
อืม
ซีลอตก็คือพวกที่มีความกระตือรือร้น
อืม
พวกที่รักชาติ
อยากจะกอบกู้
อ่านะครับ
ชาติจากการปกครองของโรมันนะ
ครับอยากจะฆ่าเขาทิ้งให้หมดอะไรประมาณนั้นนะเป็นแบบร้อนรนแบบนั้นแต่ว่า
อืม อืม
ชื่อซีโมนนะครับมีรากศัพท์มาจากภาษาฮีบรูและภาษากรีกเช่นเดียวกัน จากภาษาฮีบรูมีรากศัพท์มาจากคำว่าชิเมโอน หรือซีเมโอนเนี่ยผู้เฒ่าซีเมโอนนะครับหมายถึงพระเจ้าทรงฟังหรือผู้ที่ฟังหรือผู้ที่ได้ยิน นะครับส่วนภาษากรีกนั้นมีชื่อที่ออกเสียงคล้ายกันคือ ซิมง หมายถึงจมูกแบน พระวรสารของนักบุญมัทธิวและนักบุญมาระโก เรียกนักบุญซีโมนนี้ว่า คานานอยส์หรือคานาไนส์ ซึ่งมาจากภาษาฮีบรูว่ากาไน ที่แปลว่ากระตือรือร้น
อืม
อ่านะครับคือรากศัพท์ของท่านกระตือรือร้นแน่ๆ
ครับ
แต่ไอ้คำว่าคานานอยส์หรือคานาไนส์เนี่ย
อืม
มันไปทับศัพท์หรือมันไปใกล้เคียงกับ เมืองคานาอัน ชาวคานาไนท์คือชาวเมืองคานาอันแต่ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ
อืม นะฮะ ครับครับ
เมื่อสันนิษฐานว่าท่านมาจากเมืองคานาแคว้นกาลิลีก็สันนิษฐานว่าท่านนั้นไปอยู่ที่เมืองคานาแคว้นกาลิลีในงานมงคลสมรส
อือฮึ
ที่พูดถึงในพระวรสารนบุญยอห์นบทที่สองด้วย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้น
อ่ะ
และในพระวรสารโดยทั่วไปนะครับก็ไม่ได้พูดถึงท่าน เลยต้องใช้คำว่าเลย นะครับมีเพียงแค่ชื่อท่านนั้นเป็นหนึ่งใน
อืม
อัครสาวกที่เป็นผู้รักชาติผู้ที่ใจร้อนรน ท่านก็ก็น่าคิดนะครับที่ท่านไม่มีบทบาทอะไร
ครับ
ปกติคนที่มีใจร้อนรนนี่ต้อง take action
อืม
ต้องกระตือรือร้นต้องแสดงความคิดเห็น
ครับ
นะครับดังนั้นมีนักพระคัมภีร์หรือนักเทววิทยาก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านที่มีใจร้อนรนเนี่ยคือร้อนรนในการเห็นอาณาจักรสวรรค์ ร้อนรนในการ ยึดตามโตราของโมเสสหรือพระบัญญัติของพระเยซูเจ้า
อ่าฮะ
กฎหมายใหม่ที่พระองค์ได้ทรงมอบให้นั่นเองคือคือคนที่มีความเชื่อร้อนรนในความเชื่อคือยอมรับว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเมสสิยาและติดตามนะครับ พี่น้องครับซีโมนผู้รักชาติเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าชาวซีลอตหรือว่าเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นร้อนรนนะครับเป็นความรักชาติรักแผ่นดินรักแบบ
อือฮึ
หัวรุนแรง
ครับ
นะครับ อยากจะปฏิวัติ อยากจะกบฏ อยากจะขับไล่ศัตรูของแผ่นดิน
ครับ
ออกไปให้หมดนะครับ
อืมอือฮึ
แต่มาเป็นลูกศิษย์พระเยซูเจ้า
อา
นะครับ และเราก็ไม่เคยเห็นความก้าวร้าวของท่าน ท่านกลับเป็นคนที่เงียบสงบนะครับ
อืม ครับ
ชื่อซีลอตนะครับเป็นภาษากรีกของคำภาษาฮีบรูว่าคาใน
อือฮึ
คาในนะครับเขาบอกว่าชาวยิวนะครับเคยเรียกบุคคลที่มีความกระตือรือร้นต่อพระเจ้า
อะฮะ
ถ้าเราจะบอกว่าคนที่มีความกระตือรือร้นต่อพระเจ้านี้ในภาษาไทยก็คือคำว่าศรัทธา
อือฮึ
ศรัทธานะครับเป็นหนึ่งในพระพรของพระจิตเจ้า
อืม
ศรัทธาเป็นผลต่อ มีเป็นผลมาจากความรักต่อพระเจ้าและแสดงออกมาให้เห็นด้วยความศรัทธาคือการประกอบพิธีกรรม
ครับ อะฮะ
คือการสวดการไปวัด
อือฮึ
รวมถึงการทำคุณงามความดีต่างๆเพราะเขาศรัทธาในพระเจ้า ดังนั้นนักบุญซีโมนก็ แม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่รักชาติมีความกระตือรือร้นแต่เราเห็นว่าท่านน่าจะมีบุคลิกที่ศรัทธาในพระเยซูเจ้าเคารพนะครับให้เกียรติ นะครับไม่แสดงความก้าวร้าวนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่มีความศรัทธานะครับไม่ได้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับไม่ไปบอกว่าพระองค์นะครับเราจะช่วยพระองค์กอบกู้ชาวอิสราเอลไปเลยนะครับรีบเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแบบนี้ผมพร้อมแล้ว
อืม
ไม่มีเลยนะเออเขากลายเป็นบุคคลที่
อืม
เงียบๆนะครับเราเห็นถึง
สงบ นะ
บุคลิกภาพบางที
ก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะเพราะพระเยซูเป็นผู้กอบกู้เนี่ยไม่ใช่กอบกู้ด้านการเมือง
ครับผมอ่า ครับผม อ่า ครับผม
แต่ว่าทางด้านจิตใจจิตวิญญาณนะครับอืม
ใช่ นะครับนี่คือความสำคัญของ ซีโมนนะครับซึ่งเราเห็นว่าคนที่มาติดตามพระเยซูเจ้านี้ก็จะพระองค์ก็จะปรับเปลี่ยน
ครับ อือฮึ
นะครับจากความ แข็งแกร่งเป็นความอ่อนโยนนะครับจากความอ่อนแอเป็นความเข้มแข็ง
ครับ ครับ
จากคนที่ใจร้อนเป็นคนที่มีใจสงบ
อา
นะพระเยซูเจ้าก็ นะครับทำให้ทุกคน กลับสู่ความสมบูรณ์นะครับ
ครับ
การมรณกรรมหรือว่าการเป็นมรณสักขี <coughs> หรือว่าการเสียชีวิตของนักบุญซีโมนนี้ไม่ชัดเจน
ครับ
นะครับท่าน มีประวัติ ระบุการเสียชีวิตเนี่ย <coughs> ประมาณสิบที่ด้วยกัน
เป็นธรรมประเพณีที่หลากหลายแตกต่างนะครับอา
อ่า ครับผม คือผมคิดว่าแต่ละที่ก็อยากให้ท่านไปเสียชีวิตอะนะครับเพราะว่าจะทำให้รู้สึกมันสำคัญ
<laughs> ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็ สร้างวัดสร้างวาอะไรตามมานะครับ ในศตวรรษที่ห้านะครับ โมเสสแห่งคอรีนเขียนว่าซีโมนผู้รักชาติเป็นมรณสักขีในอาณาจักรไอบีเรีย ก็คือคาบสมุทรสเปนในปัจจุบันนั่นเอง คาบสมุทรไอบีเรีย
ครับอืม
ครับ แต่มีความเชื่อมากที่สุดนะครับว่าท่านเสียชีวิตที่เปอร์เซีย นะครับทางตอนเหนือขึ้นไปนะครับ ยุสตุสลิปซิอุสนักภาษาศาสตร์นักปราชญ์นักมนุษยนิยม ชาวเฟลมิสคาทอลิกนะครับ ระบุว่าท่านถูกเลื่อยขาดออกเป็นสองท่อนที่เมืองซานีประเทศเปอร์เซีย
อืม
ดังนั้นรูปปั้นของท่านบางทีก็มีรูปเลื่อย
อะฮะ
อ่านะครับซีโมนถูกเลื่อยขาดออกเป็นสองท่อนนะครับ อ่า เดอโวเรจิเน่เชื่อว่าซีโมนและยูดาทัตเดอัสนะครับถูกสังหารและถูกตรึงกางเขนในเปอร์เซียอ่านะครับ บางคนก็บอกว่าซีโมนกับยูดาทัตเดอัสเป็นพี่น้องกันด้วยแต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่
อา อือฮึ
นะครับคริสตชนชาวเอธิโอเปียเชื่อว่าท่านซีโมนก็ประสบชะตากรรม นะครับ เดียวกันก็คือถูกตรึงกางเขนนะครับในสมาเรีย
อือฮึ
ในในกรุงเยรูซาเล็มเลยในประเทศอิสราเอลเลย
ครับ
นะครับ ฮิปโปลิตัสแห่งโรม นะครับเป็นบิดาแห่งพระศาสนจักรผู้มีชื่อเสียงในช่วงปลายศตวรรษที่สองถึงต้นศตวรรษที่สาม นะครับมีความคิดเห็นว่าท่านเสียชีวิตโดยการถูกตรึงกางเขนในบริเตนใหญ่ ในช่วงที่อาณาจักรโรมันพิชิตเกาะนี้นะครับ โมเสสแห่งคอเรเน่นะครับนักประวัติศาสตร์ชาวอาร์เมเนียในศตวรรษที่ห้าเล่าว่าท่านเสียชีวิตที่คาบสมุทรคอเคซัสใกล้กับจอร์เจียในปัจจุบัน
อือฮึ
นะนะครับไม่รู้ว่าท่านเสียชีวิตที่ไหนกันแน่นะครับ ทางฝ่ายตะวันออกนะครับนักบุญเชื่อว่านักบุญซีโมนเสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัยชราที่เอเดสซาหรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน นะครับ ท่านนี้เสียชีวิตอย่างไร ไม่แน่นอน
ครับ
แต่ปัจจุบันมีพระธาตุของท่านอยู่ ในพระพระมหาวิหารนบุญเปโตร
อืม
นะครับที่ถูกขนย้ายมาตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดและศตวรรษที่แปด
ครับ
นะครับเชื่อว่าอาจจะเบียดหนีจากการเบียดเบียนศาสนามานะครับ
อาฮะ
และก็อยู่ใน พระวิหาร <coughs> เซนต์เซอร์นิน หรือแซงแซแนง
ครับ
ภาษาฝรั่งเศสที่เมืองตูลูส
อืม
ที่มีศพของนบุญซิลวีโอพระสังฆราช
ครับอืม
ที่เราเคยพูดประวัติของพระสังฆราชศิวสิริพงษ์จรัสศรี
อะฮะ ครับ
เนี่ยอยู่ที่พระมหาวิหารนะครับนบุญเชอร์นินนี้เป็นพระสังฆราชเช่นเดียวกันถูกฆ่าตาย
อะฮะ ครับ
นะครับ ถูกวัวลากนะครับไปที่ถนนกลางเมืองแล้วก็เสียชีวิต
อืม ครับ
นะแล้วก็ถูกฝังศพไว้แล้วก็มีการเคลื่อนศพท่านขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์ของนักบุญซีโมนคือปลาบนขอบหนังสือพระคัมภีร์
ครับ
ปลานี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูเจ้า
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าไม่ได้มีระบุว่าซีโมนนี้เป็นชาวประมง
ครับ
นะครับ
อืม
แต่มีระบุว่าท่านเป็น
ผู้รักชาติ
อ่านะครับผู้รักชาตินะครับ หรือเลื่อย
อือฮึ
และกางเขน
อืม
ท่านเป็นองค์ประถมภ์ของคนเลื่อยไม้
ครับ
ช่างฟอกหนัง คนตัดไม้ คนส่งของ
ไรเดอร์
คนส่งของครับผม เออนะครับอ่าไปเกี่ยวได้ยังไงนะครับ
<laughs> ครับ
วันฉลองของท่านคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมของทุกปี
ครับอืม
อ่าเนี่ยประวัติคลุมเครือมันไม่ชัดเจน
ครับ
เพราะในสมัยก่อนมันไม่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการก็เล่าสืบทอดต่อกันมา
แต่สิ่งที่แน่นอนที่เราเห็นได้ก็คือท่านเปลี่ยนจากความรักชาติในแบบ
ครับผม
ทะลุปุทะลุมุทะลุดุดันแบบ
ครับผม
จะกอบกู้ทางการเมืองทางการปกครองทางการทหาร <coughs> มาเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าประกาศข่าวดีแห่งพระอาณาจักรสวรรค์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับ